สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาระหว่างวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม ของชาวลัคนาราศีกันย์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน จนถึงวันที่ 16 ตุลาคม แต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทย แล้วได้ลัคนาสถิตราศีกันย์คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะ จะเป็นประโยชน์และมีความชัดเจนแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วย ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์ คือดาวพระพุธได้โคจรเป็นตำแหน่งประและนิจอยู่ในภพปัตตนิ โดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่วิชาการ และร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีได้คู่สติปัญญาด้วยทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันย์อาจอยู่ในช่วงของการอยากมีความรัก อยากมีแฟน อยากมีคู่ครอง กรณีที่โสดอยู่นะคะ และช่วงนี้มักจะคิดถึงแต่เรื่องของคนอื่น มากกว่าเรื่องของตัวเอง และท่านก็อยู่ในช่วงของการเก็บตัวนะคะ บางคนนะ อาจจะอยู่ในช่วงของการไม่อยากไปไหน อยากจะเก็บตัวอยู่บ้าน หรืออาจจะอยู่ในสภาวะเครียดๆง่ายหน่อย ในด้านดีคือดาวพระพฤหัสบดี คือดาวสุภเคราะห์ใหญ่ เป็นดาวดีให้คุณกับชาวลัคนาราศีกันย์ ยังคงทรงอำนาจเข้มแข็งด้วยตำแหน่งกระเสตาธิบดีทรงกระแสมาคุ้มครองจุดเกิดของท่านอยู่ที่ภพตนุทำให้ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคใดๆที่ว่าร้ายแรงจะเบาลง ท่านจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยความรู้ความสามารถสติปัญญาของท่านเองล้วนๆ แถมอาจได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ญาติพี่น้อง หรือผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือหรือเพื่อนกัลยาณมิตรของท่านอีกด้วย ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันย์อาจมีเหตุที่ต้องเดินทางบ่อยนะคะ หรืออยู่ไม่เป็นที่เป็นทาง บางท่านอาจได้เดินทางไกล บางท่านก็อยู่ในช่วงของการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซม ขยับขยายที่ทางทำมาหากินที่อยู่ของท่าน หรือยวดยานพาหนะของท่านก็ได้ บางท่านอาจได้เจอญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือนะคะ ติดต่อมาหาหรือเดินทางมาพบมาเจอกัน หรือได้เจอคนรักคู่ครองในช่วงนี้ ในช่วงนี้สิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีกันย์ก็คือ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านต้องดูแลรักษาในเรื่องสุขภาพให้ดี อาจมีเหตุที่ต้องเจ็บป่วยไม่สบายได้ง่าย หรือเดินทางแล้วมีปัญหา เกิดการเจ็บป่วยเพราะการเดินทาง หรือมีคนเข้ามาหาท่านมีปฏิสัมพันธ์กับท่านในช่วงนี้ อาจนำเหตุของความเจ็บป่วยมาให้ท่านก็ได้ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับของมีคม เครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกสายช่างสายวิศวกร ต้องใช้ความระมัดระวังให้มาก อย่าประมาทนะ หรือช่วงนี้ยังต้องระวังเรื่องโรคติดต่อเช่นโควิดด้วย กาดอย่าตกก็แล้วกัน ระยะนี้ชื่อเสียงเครดิตของท่านถือว่ายังคงดีอยู่ การติดต่อพูดคุยเจรจาก็ยังคงไม่ติดขัดมากนักนะคะ แต่บางทีคำพูดคำบางคำหรือปากไวเกินไปเนี่ยอาจเกิดผลเสียกับตัวท่านได้ ตรงจุดนี้ให้ระวังด้วย และต้องรักษาเครดิตของท่านให้ดีนะ ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ สภาวะทางด้านการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ต้องวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดี อาจมีเหตุนะคะ ให้ต้องเสียเงินด้วยนะ เพราะดาวการเงินของท่าน คือดาวพระศุกร์ได้โคจรเป็นประอยู่ในภพมรณะ ร่วมกับดาวพระราหูที่โคจรได้เทวีโชคก็จริง ใช่ว่าท่านจะไม่ได้เงินนะคะ แต่การได้เงินเข้ามาในช่วงนี้จะมีเหตุให้ต้องใช้จ่าย ถ้าไม่ใช่เรื่องของท่าน ก็เป็นเรื่องของคนอื่นที่ต้องมารับผิดชอบสำหรับท่านใดที่มีธุรกิจที่ต้องมีการหมุนเงินนะ ท่านควรมีทุนสำรองกันเหนียวไว้ด้วย จะได้ไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้น อาจารย์ต้องเตือนต้องบอกเลยนะคะ ว่าชาวลัคนาราศีกันเนี่ย เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ท่านควรวางแผนล่วงหน้าไว้ได้เลยนะ ปัญหาต่างๆมันจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะเราได้รู้ดวงชะตาล่วงหน้าแล้วถือว่าได้เปรียบด้วย ระยะนี้ยังไม่เหมาะกับการลงทุนทำอะไรเพิ่มเติม ดีไม่ดีไม่คุ้มด้วย แต่ในด้านดีคือชาวลัคนาราศีกันทุกท่าน ที่มีอาชีพหรือทำงานกับคนต่างชาติทำบริษัทต่างชาตินำเข้าส่งออก อาชีพที่ต้องมีการเดินทาง ที่ต้องมีการแก้ไขปัญหา หรือตัวแทนนายหน้า อาชีพขายประกันเหล่านี้ถือว่ารายได้ยังคงมีเข้ามาดี ผลกระทบทางด้านการเงินดูจะเบาลงด้วย จะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ อาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่มาก แต่ก็จะเข้ามาเรื่อยๆ หรือจะมีงานเป็นจ็อบระยะสั้น หรืองานที่คนอื่นแนะนำว่าจ้าง มาให้ท่านทำถือว่างานเหล่านี้สร้างรายได้กับท่านค่อนข้างดี ทางด้านพ่อค้าแม่ค้านะเป็นไปได้ในช่วงนี้ จัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม และอย่าขายของแพง อย่าขายของชิ้นใหญ่มากจนเกินไป ระยะนี้นอกจากจะไม่ควรลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ระวังตกเป็นหนี้แทนคนอื่นด้วย หรือต้องรับผิดชอบภาระหนี้สินที่ตนเองอาจจะไม่ได้สร้างไว้ หรือหนี้สินระยะยาวที่ตัวเองเป็นคนสร้างก็ได้ หรือมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของบริวาร ระวังในช่วงนี้บริวารจะสร้างปัญหาให้กับท่าน และในเรื่องของการเงินในช่วงนี้โดยเฉพาะการลงทุนบนความเสี่ยง พวกแชร์พวกอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังจะมีปัญหาเกิดขึ้น ระวังมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกง ยิ่งการลงทุนบนความเสี่ยงที่อาจารย์พูดเนี้ยมันจะมีอันตรายเกิดขึ้นแน่ๆ ระวังอย่าไปค้ำประกันใคร หรือให้ใครยืมเงินนะคะในช่วงนี้ และอาจจะมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้หากท่านพกของมีค่า นะคะต้องใช้ความรอบคอบระมัดระวังของมีค่าอาจจะเสียหายสูญหายหรือหาไม่เจอหรือมีการเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นท่านต้องวางให้เป็นที่เป็นทางระวังอย่าหลงลืมนะด้านดีคือบางท่านอาจได้เงินค่าตำแหน่งงานก็ได้หรือได้ปรับตำแหน่งได้บรรจุตำแหน่งแทนคนเก่าที่เกษียณหรือคนเก่าที่ลาออกไปทำให้มีรายได้เพิ่มเติมมากขึ้นแต่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือไปได้ที่ไกลๆเกิดขึ้นก็ได้หรือต้องมีเหตุให้ต้องเดินทางบ่อยในวันที่ 23 มีนาคมดาวพระเกตุจะโคจรเข้ามาทับจุดเกิดของท่านตามมาด้วยวันที่ 30 มีนาคมดาวพระพุธคือดาวประจำตัวของท่านจะโคจรเข้าภพมรณะทำให้ช่วงนี้นะอาจมีอุปสรรคปัญหาให้ท่านต้องคอยแก้ไขหรือต้องแบกรับภาระเยอะพักผ่อนน้อยต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพไปบ้างทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้สภาวะทางด้านการงานดูจะไม่ค่อยมีปัญหามากนักนะคะอาจมีบ้างที่ต้องรับผิดชอบงานหลายอย่างหรือมีงานซ้อนๆกันเข้ามาหรือเป็นงานที่ต้องรับผิดชอบตามตำแหน่งของท่านอาจมีงานที่ต้องรับผิดชอบแทนคนอื่นหรือผู้หลักผู้ใหญ่บ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาหนักหนาสำหรับท่านงานที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะเป็นงานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะทางของท่านเองและดูเหมือนว่าอาจมีการได้ตกลงทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกิดขึ้นหรืออาจได้ทำงานร่วมกับคนอื่นแต่บางท่านก็อาจจะต้องเดินทางบ่อยหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายระบบภายในองค์กรของท่านหรืออาจจะมีการย้ายสาขายุบสาขานั้นมาอยู่สาขานี้อาจจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงหน้าที่ในการทำงานเกิดขึ้นทางด้านความรักคนโสดอาจได้พบเจอคนถูกใจเพราะงานเป็นเหตุหรือเดินทางแล้วมาเจอกันหรืออาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติก็ได้ระยะนี้ความรักที่เข้ามานะคะไม่ได้เสียนะแต่ขอให้ดูใจกันไปนานๆสักนิดนึงนะพยายามแยกแยะดูว่าเป็นความรักที่เกิดจากความรักจริงๆหรือเกิดจากความหลงด้วยและที่สำคัญเลยคือต้องเช็คโปรไฟล์ดูให้ดีว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือยังและตัวท่านเองโสดจริงหรือไม่นะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมากลายเป็นรักสามเศร้าได้ทางด้านคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยยังคงให้การเกื้อกูลเกื้อหนุนซึ่งกันและกันค่อนข้างดีอาจจะมีการเดินทางร่วมกันในช่วงนี้หรือท่านใดที่ห่างกันอาจจะได้พบเจอกันช่วงนี้คู่ครองของท่านให้การเกื้อกูลเกื้อหนุนท่านค่อนข้างดีด้วยแต่สำหรับเรื่องที่ต้องระวังนะคะอาจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นและปัญหาเหล่านั้นอาจจะเกิดจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ หรือตัวท่านเองเนี่ยชอบไปจุกจิกจับผิดแฟนเยอะ จนทำให้เกิดความอึดอัดใจเกิดขึ้น ตรงนี้เบาได้เบาก่อน และอาจารย์ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจเลย ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ และขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆ เติมเต็มให้กันและกันเสมอมาเลยนะคะ ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะ หากอาจารย์ผิดพลาดคำประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ